สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด บ่ายสามครึ่งเนาะ มาอัปเดตนะครับ ยังฮ้องอยู่เลยครับ เพิ่งกระตกไป เบิ่งน้ำครับ ต้นเปียกเบิดครับ ถือว่าแห้งเติบ อันนี้เพิ่งเซาไปเนาะ แต่ว่ามันก็ยังแบบมีรินๆอยู่จักหน่อยครับ มาอัปเดตราคายางคือเก่าครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อยู่ที่ ยี่สิบแปด บวกนะครับ แล้วแต่คุณภาพยางเนาะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บวกนะครับ ยี่สิบเจ็ด บวกถึง ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบแปด นิดๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะ มาเบิ่งครับสภาพถนนฝนตกไปแห้งเติบเนาะครับ ต้นเปียกเลย มาเบิ่งน้ำในถ้วยเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วแต่ต้นเนาะ ลางต้นมันก็บ่รับน้ำฝน มันอยู่ถึกมุม คือต้นนี้ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ จั่งซี้บ่ค่อยเปียกครับ ทางนี้สิถูกฝนหลายครับ ชุ่มชื่นครับ ชุ่มชื่น